ทุกคนดูคลิปผมเถอะ ทีคลิปสั้นแบบ ยังดูแต่คลิปยาวแบบไม่ดู
โอ้ยอะไรเนี่ย ไปอัดคลิปดีกว่าโอ้ตาย เอ้ย เราเปิดคอมเล่นเกม Doors ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะถึงประตู100หรือเปล่านะ เอาแบบโซโล่แล้วกัน โอเคนะครับผมวันนี้ บ๊อบอะก็จะมานั่นนะครับ มา speedrun นะ เดี๋ยวผมว่าจะแบบ จะเล่นแบบโซโล่เลยนะ จะเล่นแบบหนึ่งคนนะ อันนี้คือท้าทายเลยนะ ว่าถึงประตู100ได้อะ เรากำลังคิดอยู่นะว่าแบบ ก็แบบ บ๊อบกำลังจะแบบ เนี่ยเล่นคนเดียวนั่นแหละดีแล้ว โอเค ไป นี่ เดี๋ยวผมจะเริ่มจับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป speed แล้วนะ เดี๋ยว จะเริ่มจับเวลาตอนก้าวเข้าออกเกมเนี่ย หนึ่งสองสาม จับเวลาละ ต้องแบบรีบใช่ไหมรีบใช่ไหม โอเค ขโมยเหรียญทองแป๊บ เอ๊บ โอเค เปิดประตูไป เปิดประตู หลังจากนั้น โอ้ยโอ้ยฟ้า เล่นอะไรภาษาอะไรวะเนี่ย โอเค อ่ะนี่เปิด ไขกุญแจเลย เรียบร้อย แล้วก็เดินไปตรงนั้น ถึงประตูที่4โอ้โห มันก็แบบไวอยู่นิดหน่อยนะ แต่บ๊อบคิดว่าแบบ มันน่าจะแบบ เกิน20 นาทีนะ อ่ะ บ๊อบคิดอย่างนั้นเลย ครับ เดินไป เอ๊บเอ๊บ มีเศษขยะให้อ่านโอ้ เราคิดว่าแบบจะไม่ใช้ไอเทมอ่ะ เปิดดิวะ เฮ้ยเจอละเจอละ ที่เป็นไมเคิลแจ็คสันแบบหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค บ๊อบขึ้นไปละเดี๋ยวบ๊อบจะแบบ ขึ้นไปนะ โอเค เดินทางซ้าย ทางซ้าย ห้องประตูที่4ก็ บ๊อบว่าแบบห้องต่อไปแบบมันต้องเป็นไฟพริบแน่เลย นั่นไงบ๊อบว่าแล้ว ผมลองรอจังหวะที่แบบรับอยู่
ประตูไว้หน่อย
โอเค เฮ้ย มันน่าจะแบบอยู่ตรงเนี้ย เอา เฮ้ยอะไรวะ อย่าบอกนะว่าตอนที่บ๊อบเข้ามาเพิ่งเข้ามาในห้องอะ บ๊อบอะไม่ได้ดูทางซ้ายทางขวาตั้งแต่แรกโอ้โหเจอละนี่ไง โอ้ย มา บ๊อบก็เคยทำแบบนี้นะแต่แบบมันเลิมอะจะพูดยังไงดี เอาท่อโอเค เอาท่อละ เสียงมาจากไกลเลยวะเสียงสกรีดหลอกหรือเปล่าวะเนี่ย ห้อง14อะ เดี๋ยวไปข้างหน้า ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวไปข้างหน้าต่อไปไม่มีอะไร เดินไปแบบไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นอะ ก็แบบทุกคนมันแบบ มันแบบมันชอบค้างประตูอะ คือแบบ พอบ๊อบอัดคลิปทุกครั้งมันแบบ ประตูมันชอบค้างอะ เหมือนแบบจะให้มือแบบ มันแบบให้เปิดประตูก่อนอะ เสียงมันก็จะไกลเสียงมันจะไกลแล้วใกล้แล้ว โอเค บ๊อบออกเลยดีกว่า บ๊อบว่าการ speedrun ครั้งเนี้ยบ๊อบคิดว่าจะไม่มีรัดมา2รอบอะบ๊อบคิดอย่างนั้นอะทุกคนคิดอย่างนั้นไหม บ๊อบต้องรีบบ๊อบต้องรีบ เย้ย นี่ โหห้อง puzzle เลยเหรอเนี่ย ห้อง puzzle ง่ายมากเลย เอ้าเฮ้ยจะ speedrun เสียเวลาเลยนะ มันเสียเวลาเลยนะทุกคน โอ้ บ๊อบยังดูผิดอีกอะ เอาเราจะวางทำเพื่ออะไร เฮ้ย เอา นี่โอเค สาเหตุที่ Spongbob จะมาทำ YouTube นะครับผมเพราะว่าคือแบบผมอยากเห็นผู้ติดตามเห็นแบบ ช่องนึงอะเป็นไอดอลของผมอะ ผมก็แบบเลือกมาทำ YouTube แบบ เลือกมาทำ YouTube อะอยากดังบ้างอะ เหมือนคนดังคนเนี้ยเนี่ยคุณพามไปละ โอเค เขาแบบทำเกี่ยวกับเกมดออะไรแบบนั้นอะ เขาแบบ ชอบดูจะเข้าใจเลยอะคือแบบ เขาสอนผมง่ายคือแบบอธิบายง่ายมากเลยคือแบบ คือจะพูดยังไงดีอะบ๊อบจะพูดยังไงดี เฮ้ยเฟยพี่บอกใช่ บ๊อบก็รู้เลยละ โอเค พี่คนนั้นชื่อช่องคายุอี V.1 นั่นแหละครับ เขาแบบ สอนง่ายมากจนผมรับมือทุกตัวเป็นแล้วอะ เอาไฟกระพริบแล้วเฮ้ย เอาตู้ละ เสียงใกล้ๆแล้ว เฮ้ย สวย โอ้บ๊อบนึกว่าจะโดนไอทีออกมาจากตู้แล้วอ่ะ เย่ เดินไปไม่มีอะไรแล้ว ห้องที่30บ๊อบว่าแบบมันต้องแบบ จะเจอซีประมาณห้อง31 32นั่นแหละ ลูกตาซีกอะเฮ้ยเฮ้ย เจอกุญแจที่โซฟาโหง่ายมากแบบไม่ต้องไปค้นหาแบบ น่ะเคาน์เตอร์เอ้ยลิ้นชักละ ห้อง32ต้องเจอลูกตาสีนั่นไงบ๊อบบอกแล้ว โอเค ห้อง33บ๊อบบอกแบบ ห้อง35มันต้องแบบ เจอซีกอะ เอาห้อง34เหรอ โอ้แต่มันก็แบบเกือบถูกแล้วอะคน โอเค มาเจ้าซีกฉันไม่กลัวนายหรอก ฉันรับมือไปแล้ว เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยทุกคน แบบพี่คนดังว่าก็แบบเป็นเหมือนกันอะ เฮ้ยอุ้ย โอ้โอ้ขวา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอก ยืย เนี่ย โอ้ยเฮ้ยทำเพื่อ โอเค หาเศษใครเอ้ยออกไม่หาดีกว่าห้อง41แล้วอ่ะ ต้องเปิดไฟแช็กเพื่อไม่ให้แบบสกีปโผล่มา จะแบบไม่โผล่มามันกลัวไฟอ่ะ เอา ไป เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยบ๊อบเจอแล้วพี่ โอ้โหเจอยาบูทด้วยว่ะ โอ้โคตรดีเลย โอ้ บ๊อบต้องใช้อันไหนวะเนี่ยเอ้ยบ๊อบต้องใช้ ยาบูทแบบอันไหนวะเอ๊ะ แบบตอนไหนอะห้องฟิกเกอร์ซี2อะ ก็แบบซี2อะมันมี7ประตูไง ต้องไอ้นี่ต้องอยู่ลิ้นชักแน่เลย นั่นไงว่าละ ว่าวันนี้ไม่พูดมาก ไม่มาสองรอบใช่ไหมดีดี ดีมาก เด็กแว้นกินไฟประจำไม่นั่นอะ ประจำโรงแรมอะ แอมบูธด้วย แต่แอมบูธอะ เร็วเร็วกว่าเลย เร็วที่สุดเป็นแบบเด็กแว้นอะ โอเค เดี๋ยว บ๊อบขอทำใจแป๊บ ไปห้อง50โอเค มาเลยเจ้าฟิกเกอร์ โอเคบ๊อบอะคือจะขึ้นไปหาข้างบนก่อนอะ บ๊อบคิดอย่างนั้นเลย ให้แบบให้ฟิกเกอร์มันมาตรงนี้ก่อน ให้แบบ ฟิกเกอร์มันนี่ก่อน อึ๊บ อึ๊บ โอเค มันจะขึ้นข้างบนหรือยังอยู่ข้างล่างอยู่อีกวะเนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวบ๊อบจะหาข้างบนก่อนเลยนะ เพราะว่าแบบ พี่คนนั้นเขาแบบเป็นหน่วยดูอ่ะ นี่ ต้องมีหนังสือตรงนี้ เยอะๆแน่เลย นั่นไงบ๊อบบอกแล้ว มันต้องมีหนังสือ2อัน ถ้าถามจริงทำไมบ๊อบแบบไม่เก็บอีกอันนะ อ๋อ บ๊อบรู้ละ ถ้าเกิด เราเก็บหนังสือฟิกเกอร์ก็ได้ยินอ่ะทุกคน มันจะมีตรงหน้ามันน่าจะมีตรงนี้อีกอ่ะ ทุกคนว่าไหม อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ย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  บ๊อบดูก่อน เฮ้ย โอเค ไม่มาตรงนี้ใช่ไหม แต่บ๊อบแบบต้องปล่อยให้ฟิกเกอร์มาตรงแบบ ออกไปอ่ะ ออกไปก่อนอ่ะ รอก่อนรอก่อน โอเค มันไปแล้ว เฮ้ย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 บ๊อบไม่กล้ากลัว เฮ้ยเหมือนบ๊อบเจอ หนังสือเลยเหมือนแบบ บ๊อบ เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะขึ้นมาอีกแล้วเหรอเพิ่งอยู่ข้างล่างได้แป๊บเดียวเองนะเจ้าฟิกเกอร์ นี่ บ๊อบไม่เคยเล่นเกมอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ โอ้โหนี่ก็ดูไม่ได้อีก ทำยังไงดีเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้ได้ไงวะรู้ได้ไงวะเฮ้ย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  อุ้ยอุ้ย ยังชั่ว แล้วถามจริงบ๊อบจะมาใช้นั่นทำไมอะ ทำไมเพื่อ แบบ ทำไมใช้ยาบูทห้อง50เพื่อ ว่าแบบตัวฟิกเกอร์มันวิ่งเร็วมากเลย จะขึ้นมาข้างบนอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ถามหน่อย ถามหน่อย พี่ขอถามหน่อยทำไมพี่ต้องแบบขึ้นมาข้างบนน่ะ โอ้โหไม่ได้ขึ้นมาแต่แค่เป็นการหลอกเฉยๆ ใช้สเต็ปการหลอกใช่ไหมเนี่ยฟิกเกอร์ บ๊อบเห็นหนังสือหนึ่งอะแต่บ๊อบไม่กล้าไปหยิบเลย นี่ไง ดาว3โอเค น่าจะแบบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟิกเกอร์มันจะขึ้นมาเฮ้ยทุกคนฟิกเกอร์มันจะขึ้นมา เฮ้ย ทุกคนฟิกเกอร์มันจะขึ้นมา อยู่ตรงนี้ปลอดภัยไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ปลอดภัยไหมเนี่ย เฮ้ยมันมาตรงนี้ไม่หรอ <laughs> บ๊อบไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย มันแบบ ทำอะไรของมันวะ แบบมันสะดุดเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ทำใจไว้ก่อนบ๊อบต้องทำใจไว้ก่อน เฮ้ย โอ้ยชิต เฮ้ยมันจะมาตรงนี้เหรอ อ๋อขึ้นไปข้างบนเฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้บ๊อบแบบมีเสียงอะไรแปลกๆแต่มาอยู่ตรงนี้ก่อนโอเคเมื่อกี้บ๊อบเห็นหนังสือนะแต่ ยังไม่หยิบ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เห็นใกล้ๆด้วยว่ะเฮ้ย นี่ โอเค บ๊อบไปหาได้แล้วใช่ไหม ปึ๊บ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เจอหนังสือ ปุ๊บ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว บ๊อบต้องไปหยิบกระดาษมา เฮ้ย เฮ้ย creeper มันจะเดินมา มันจะเดินมา เอา บ๊อบคิดไปเองอ่ะ โอเค มันขาดไปแบบ สองอันอะเออ ถ้าเกิด บ๊อบหาอันนึงไม่เจออะบ๊อบขอ แบบ กดเลขมั่วๆเดาๆนะ เฮ้ย เออ เฮ้ย กระโดดขึ้นไป เรื่องของขึ้นตามมันไปไหมเนี่ย เฮ้ยบ๊อบ เฮ้ย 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 เฮ้ยมันจะเดินมาตรงนี้อ่ะทุกคนมันจะเดินมาตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเดินตามไปดีไหม ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีหนังสือนะ เออเออ ไปได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยเดินไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ยบ๊อบบ๊อบแบบเดินไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องเดินไปตรงนั้นละ นี่ ต้องเดินไปตรงนี้
มันจะเดิน กันไปใช่ไหมเนี่ย งั้นบ๊อบหาข้างล่างดีไหมเนี่ยเฮ้ย มันต้องขาดอะไรไปสักอย่างนั่นแหละ เฮ้ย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 บ๊อบเดินขึ้นไปหาข้างบนได้เลยใช่ไหม ใช่ไหม บ๊อบจะมาเดินเก็บหนังสือตรงนี้ นี่มี บ๊อบขอดูแป๊บ 6 6 6 6442บ๊อบ เขียนไว้ละอ่ะ 6442บ๊อบว่าแบบบ๊อบจะต้องเดา บ๊อบแบบต้องหาให้ละเอียดอะ บ๊อบต้องแบบ
หาให้ละเอียด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินไปได้ไหม เดินไปได้เลยไหม เฮ้ย คือแบบ บ๊อบว่าแบบ บ๊อบว่าแบบต้องแบบ ทำการเดาละ บ๊อบต้องทำการเดาแล้ว บ๊อบไม่ไปเก็บหนังสือข้างล่างละที่บ๊อบเห็นเมื่อกี้ บ๊อบว่าแบบบ๊อบจะเดาอะ6 4 4 2โอเค ทำได้แล้วใช่ไหมโอเค 6 4 4 2บ๊อบว่าต้องเป็น0แน่เอาเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย แบบบ๊อบไม่กล้าเลยอะ เอาไงดีอุ้ย เสียเวลาแล้วน่ะเฮ้ย 6 4 4 2บ๊อบว่าแบบจะเดาอุ้ย เอาอีกแล้วนะเจ้าฟิกเกอร์ นี่ โอเค ทำได้ เลยนะเนี่ย โอเคนะ เดาใส่ฟิกเกอร์ซะหน่อย โอเค ทำกันต่อเลยทุกคน 6 4เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยบ้าเอ้ย ป๊อปจะมีเวลาไหมเนี่ย 4ที่ให้ฟิกเกอร์มาลงไป โอเค 6 4 2 1ไม่ใช่เฮ้ย2 4 4 6เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ บอกว่าต้องเป็น3แน่เลย เฮ้ย บ๊อบไม่กล้า ไปเอาหนังสือข้างล่างเลยเอ้ยช่างมันช่างหัวมันเลย 6 4 4 2เอาเฮ้ย 3 6เฮ้ยไม่ใช่วะเฮ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยหัก อะไรกันเนี่ย บ๊อบต้องแบบ รอให้มันแบบลงไปตลอดเลยอะ โอ้โหอีกแล้ว วิกเกอร์เป็นอะไรมากปะถามจริง โอเคเอาต่อ ละ สี่ โอเคเอ้าเฮ้ยไม่ใช่ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยหัก เฮ้ยไม่ใช่อีก เป็น5แน่นอน โอ้โห บ๊อบต้องยกเลิกอันนั้นก่อนอะ โอเค บ๊อบไม่กล้ามันแบบได้ยินเสียง โดนจับแบบ โดนจับมากินนะ6ใช่ไหม โอเคเอ้าเฮ้ยไม่ใช่อีก ต้องเป็นแบบ6แน่นอน 4ต้องแบบรีบละ7ไม่ใช่อีกอุ้ย บ๊อบว่าแบบต้องเป็น8แน่เลย เดาขอเดา บ๊อบขอเดานะ เออ เอ้ามันก็มี8อยู่ตรงทางด้านซ้ายเลยแล้วบ๊อบจะเดาทำเพื่อ โอ้ บ๊อบแบบดูสัญลักษณ์ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะอ่ะ ต้องขอโทษด้วยนะ โอเค ขี่ขึ้นไป ขอให้พูดมากแล้วกัน อุ้ย โอ้โหอายมาแบบมาโผล่ตรงประตูแต่ไม่โดน damage อะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบขำมากเลย ทางซ้าย โอเค เดินไปกันดีกว่า ความฝันบ๊อบต้องเป็นจริงต้องไปถึงที่ประตู100ให้ได้เลย ห้อง58เขาบอกว่าหลังห้อง50อะรัดจะโผล่มาบ่อยมากเลยนะทุกคน เปิดไปเช็คก่อนดีกว่า พอละไม่พูดเยอะ โอ้ เกือบโดนไอถีบออกมาแล้ว2โอ้ยไอ้คอเกตเอ้ย อุ้ย วันนี้บ๊อบดวงดีจัง โอ้โหแล้วห้องยังใกล้อีกอะทุกคน โอ้โห หากุญแจอีกละอะ มันเสียเวลาหากุญแจ ต้องนั่นต้องใช้ lockpick lock chip ละเอ้ย lockpick เออถูกแล้ว มีพิรุธอยู่นะ ใช่ไหม ใช่ไหม ของจริงปะเนี่ย หรือว่าบ๊อบคิดเอง อันนี้ของจริงแล้วใช่ไหม แน่ใจ ว่าแน่ใจแน่นอน โอเค นี่ รัดมันโผล่มาบ่อยจังเลย โอเค ห้อง68ห้องที่68 69โอ้ มาบ่อยจังเลย รัดโผล่มาบ่อยจังวะ โอ้รัดโผล่มาบ่อย71โอเค72ไฟฉายบ๊อบจะเอ้ยไฟเช็คบ๊อบจะหมดแล้ว ทำไงดี นี่มีท่อด้วย อึ๊บ โอเค ห้อง74ละ เอ้าเฮ้ย ไฟแช็กหมดทำไงดีวะเนี่ยมีไฟแช็กอะไรอยู่เนี่ย เอ้ยเอ้ย นัด มาอีกแล้วนะนายผมมาบ่อยจริง ต้องรีบต้องรีบ อุ้ย ทำไมบ๊อบตอนดีจังวะ 77แล้ว มันต้องแบบอยู่ลิ้นชักอะ ต้องแบบหาให้ละเอียดอะ เออ เฮ้ย เจอแจ๊ะ 78 78โอเค เดินไป
เดินไป โอ้ Seek เจอ Seek แล้ว เราจะได้เจอ Seek หรือเปล่านะ เราว่าน่าจะรอดแน่เลย มี7ห้องเลย
โอ้ เฮ้ย โอเค เตรียมพร้อม ทุกคนอาจจะสงสัยนะทำไมมันเป็นภาพจอสีดำแบบนี้ เพราะคลิปมันหยุดอัดเองอะ ต่อไปนี้จะไม่พลาดเลยนะครับ